สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะชุดหมีกาชาปองกันค่ะ น่ารัก เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีกี่แบบ มีทั้งหมด 6 แบบนะคะ อันนี้ที่เราแกะก็คือแบบนี้นะคะ แบบที่ 2 จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ปิดฝา ก็มีทำกับข้าว นี่คืออันแรกนะคะ โอ้ เป็นที่ตีไข่นะคะ อันนี้เป็นแบบว่าเราพิมพ์อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ออกมาเป็นหน้า เป็นขนมอะไรแบบนี้ น่ารักทุกแบบทุกลายเลยนะคะ ชุดนี้ก็คือมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นนะคะ น่ารักมาก